สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปไลฟ์สดกันที่บ้านเบนซ์นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูก่อนไปไลฟ์สด อาบน้ำตากผ้าอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้จะเอาตัวไหนไปดีเอ่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะ รออยู่ เลือกไปไลฟ์สดสักตัวหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่ลูกค้า ส่งมาทำนะครับมีในตู้ที่เป็นของผมบ้าง วันนี้เราเอาตัวนี้ไปดีกว่า เดอ Deluxe ใหม่ๆ นะครับสภาพเอี่ยมๆโอเค เดี๋ยวยังไงเรา ตัดไปที่บ้านเบนซ์อีกทีนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะเตรียมไปไลฟ์สดวันนี้จะมีขัด กีตาร์ด้วยนะครับนี่ก็เครื่องดูดฝุ่นต่อไป นี่ก็จะเป็นกีตาร์ที่เราไปก็จะมี ไขควงไฟฟ้าที่ผมชำนาญก็คือชอบใช้ตัวที่เราใช้ตลอด เวลาขับมันง่ายหน่อยโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรา ขับรถไปรับพี่อุ๊ดก่อนนะครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวเราเป็นทางผ่านอยู่แล้วเดี๋ยว ไว้รับพี่อุ๊ดไป ไลฟ์สดกันโอเค ไปกันเลย <laughs> ต้องตีรถกลับมาอีกรอบลืมเครื่องขัดครับ ขาดไม่ได้เลยไม่งั้นขัดมือโชว์แน่นอน โอเค ไปกันต่อ สวัสดี ครับพี่อุ๊ด ถ่ายวิดีโอสวัสดีกล้องหน่อยพี่ สวัสดีครับ อันนี้บ้านพี่อุ๊ดบ้านพี่อุ๊ด ทำช่องพี่ทำช่องผมไม่ใส่เสื้อไม่ได้บอกกันเลยนะ
ใครอ่ะ ทำอะไร
ทำช่องอยู่ช่องผมไง วันนี้จะถ่ายเกี่ยวกับว่า
ตัดต่อไว้เดี๋ยวทำ MV ยูจะได้ง่ายๆ
นี่ รับ setup เปลี่ยนเป็ด
นะฮะ
ทุกอย่างวงจรพี่อุ๊ดก็รับใช่ไหม
รับหมดเลยครับนี่ไง
ติดต่อพี่อุ๊ดได้อยู่แถวนวมินทร์
147
147รับทำเพลงด้วยนะ
อ่า
นี่ มี ซื้อของวิ่ง ปกติซื้อแต่พวกไอ้ sex toy ใช่ไหมพี่
ใช่
นี่ก็มาดูบ้านพี่อุ๊ดกันเดี๋ยวเรา ไปต่อ ที่บ้านเบนซ์กัน มาถึงบ้านเบนแล้ว เบนไม่อยู่เบนไม่อยู่
โอ้โหเป็นไปนวด
เดี๋ยว ก่อนไลฟ์เรากินก่อนกินก่อนทุกไลฟ์ เดี๋ยวรอเบนมานะครับเดี๋ยวถ่ายอีกที
เฮ้ยแซกเปิดยังไง
ขั้นตอนการเตรียมงาน
เปิดถึง5 ทุ่มเนี่ยนะจะขายอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ผมเล่น2 ทุ่มครึ่งถึง5 ทุ่ม
โอ้โหจะขายอะไรวะเปิด5 ทุ่มเนี่ย
ด่ารัฐบาลหน่อยพี่
Fender ไอ้เหี้ยไอ้ลุง
สัก
อย่าไม่อยากไอ้ลุง
อะไรนะ
อ๋อเปล่าครับ
เนี่ย กำลังเตรียมการอยู่นะครับเดี๋ยวรอทีมงานใหม่อีกคนหนึ่งพี่กบรอพี่กบรอพี่กบ
ลงนี่เข็มแรกเลย
บรรยากาศ อันนี้เตรียมจะไลฟ์แล้ว
ปิดไปแล้ว
ทีมงานมาครบวันนี้ขาดป๋าไม่ ขาดป๋า พี่กบมาแล้วพี่กบมาแล้ว
ดูแลหัวใจ ไม่ขอมากเกินไป สุดแต่จะ เห็น ดีเพียงใด
โอเค วันนี้ ไลฟ์ดีลักโอเคทีมงานพร้อมนี่เบื้องหลังของการไลฟ์สดนะครับเบื้องหลัง นี่เบื้องหลังส่วนท่านนี้คือด้านหน้า อันนี้ซ้อมอยู่ บอกแล้วว่าทีมเราไม่ได้มาขี่แบบขี้ๆนะครับ เรามีการซ้อมครับเรามีการซ้อม นี่
ก็คือเหมือนปีแบบ reissue อ่ะ
ใช่
reissue เลย
คือคอ body รวมกันอยู่ประมาณหมื่นนิดหมื่นเดียวหมื่นนิด
ใช่ใช่
ประมาณหมื่นนิด
ใช่
ผมพูดแบบนี้ดีกว่า
หมื่นเดียวนั่นแหละไม่นิดหรอก
ส่งมาเป็นรี
แต่ว่า volume มันกดได้นะ
ซีมัวเป็นอะไรนะ
กดไม่ได้พี่มันเป็นสวิตช์แยก
มีสวิตช์
มันเป็นสวิตช์แยกเลยมันไม่ใช่ประตู
แต่ว่าอันนี้ทำได้อยู่อันนึง
เนี่ยเดิมเดิมมันจะมีตัวนี้ตัวกดได้นึงไงตัว
ดูก่อน อ่ะ เอาเป็น
ญี่ปุ่น
ซีมัวดันแคนรุ่นไหนอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าใช้รหัส TB4
หาข้อมือสิครับ TBC
search ดิ search ดิ แล้วก็ SSL ใช่ ได้เลยได้เลย
โอ้กลิ่น เรื่อง กลิ่นแบบ อ๋อคือไม่เป็นไรเฮ้ยไม้สวยไม้สวย สีก็ไม่หนานะสีมาก เฮ้ยมันก็เป็นคนกินขัดไว้นี่แหละ
นี่ขัดตรงนี้ด้วยดีกว่า
สองไหน
มา
สองล่าง
พี่
ข้างบนเยอะหน่อยสองล่าง
ขอขัดตรงนี้หน่อยจ้ะ
ไม่รู้
ผมตัด แค่ดูว่าไม้กี่ชิ้น
เฮ้ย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 เดี๋ยวไม่ต้อง
โอเคแป๊บนึง
ขึ้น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 อ่ะ
ไม้คนละสีกันแล้ว
นี่ไงรอยต่อ
คนละสีกัน
คนละสี
นี่ไงรอยต่อนี่
แล้ว
ให้กล้องดูดิมีคนละสี
นี่คนละสีกันแล้วลุ้นเลยว่า
หรือว่า poplar หรือว่า alder
ถ้าเป็น alder แสดงว่าแม่งคนละชิ้นกันเลยหยิบคนละเหมือนที่บอกว่าการคัดไม้มันไม่ใช่ละ เพราะมันคนละชิ้นกันเลยเหมือนว่า เหมือนเศษไม้อ่ะ
แต่ถ้าว่าเป็นในรถยนต์อย่างเงี้ยแล้วใช้สีในตัวรถยนต์บ้างหรือว่าทำตู้เย็นทำเครื่องเรือนอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะมันเป็นอุตสาหกรรมใหญ่อันนั้นน่ะมันมีผลมากกว่า
ทีนี้ผมอยากจะถามนะ มันเป็นนี้คือเขาตามรถยนต์น่ะคือถ้าผมมองว่าลีโอเขาอาจจะฉลาดตรงที่ว่า คือรถยนต์เนี่ยมันโฆษณา คนเห็นคือมันเป็นแบบนวัตกรรมที่แบบล้ำยุคอะนะ
ประมาณนั้น
ล้ำ
รถแล้วทีนี้สีอ่ะถ้าเป็นสีในตัวอยู่มันไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้หรือเปล่า มันไม่สามารถที่จะเงาแล้วแบบอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ทำได้ แต่เหมือนที่บอกอ่ะสมมติเบนเป็นคนผลิตกีตาร์
อืม
สีตรงเนี้ยเวลาผมทำในโตอ่ะ poly พ่น10 ครั้งในโตต้องพ่น100 ครั้ง
เข้าใจมันทำช้าแล้วเรื่องนั้นลูก
แล้วต้องมานั่งขัดแล้วพอเมื่อไหร่เอ้ยจะประกอบแล้วปั๊บโอ้เป็นรอยกูขายไม่ได้
เข้าใจคลิปสันมันก็ยังทำเงาแบบนี้ได้นะมันก็ไม่เกี่ยว
นั่น ใช่ แต่คือสีเหมือนที่บอกว่า Fender ออกตัวตั้งแต่ยุคแรกแล้วว่าผมตามเทคโนโลยีรถยนต์
อืม
อันนี้ไลฟ์จบจะตี 2แล้ว อันนี้ไลฟ์จบแล้วเจ๊เก็บของเรียบร้อยครับเก็บของเรียบร้อย เนี่ยจะตี 2แล้วเราไลฟ์กันวันนี้
ไอ้เครื่องขัดด้วยโอ้
ไม่เหลือแต่กล่องพี่
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินกันต่อ ดูสภาพหลังไลฟ์สด สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว ประมาณตี 4 ตี 4กว่าตี 5แล้ว พอดีไลฟ์กันยาวหน่อยวันนี้เลิกไลฟ์ก็ประมาณเกือบตี 2เนี่ยฮะแต่ละวันเวลาไปไลฟ์ก็จะอยู่ ประมาณนี้แต่วันนี้ดึกหน่อยพอดีเริ่มไลฟ์กันก็ 3-4 ทุ่มแล้วเนาะ แต่วันนี้ไลฟ์ก็โอเคครับ มีคนดูบ้าง เนี่ย ก็มาเก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวก็จะอาบน้ำ นอนแล้วเหมือนกันครับโอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปเรื่อยๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็ชีวิตประจำวันบ้างอะไรบ้าง ไม่ก็ไม่ใช่ดาราหรอกครับแต่ อยากทำมากกว่า ว่า เราทำอะไรกันบ้าง จะมีเรื่องกีตาร์บ้างนอกเรื่องบ้างอะไรเงี้ย ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยโอเคขอบคุณครับ